สวัสดีตอนเช้าครับผม อยู่กับผมช่องโชครังสรรค์อีกเช่นเคยนะครับผม ครับ เช้านี้ก็เปิดกันอยู่ที่บางสะพานน้อยนะครับ ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับทุกคน ที่ผมขึ้นไม้มาเนาะ ก็ออกช้าหน่อยนะครับ ช้าทั้งเริ่มขึ้นไม้ช้านะครับ แล้วก็ อ่า มาเจอรถติดด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ยิ่งช้าไปใหญ่เลยนะครับ สุดท้ายก็ไม่ไหวครับ <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่นอนนะครับ สุดท้ายก็ต้องนอนนะครับ นอนตอนประมาณเกือบเกือบตีหนึ่งอะนะครับ เมื่อคืนผมนอนประมาณเกือบตีหนึ่ง ตื่นมาตีสามครึ่งนะครับ กว่าจะเช็ครถเช็คอะไรกว่าจะล้อหมุนได้นะครับ ก็ประมาณตีสี่นะครับผม ก็ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่โอเคอยู่ครับ ก็ไม่หนีกันมากนะครับ มันจะเหนื่อยหน่อยถ้าเราออกช้านะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเราก็นอนอยู่ไกลด้วย ตอนแรกผมจะนอนสักครึ่งชั่วโมง หรือชั่วโมงหนึ่งนี่แหละนะครับ แม่บ้านเขาบอกว่าถ้าคำนวณเวลาแล้วมันยังพอได้ เธอก็นอนยาวไปเลย นอนแบบทีเดียวไปเลย ไม่ต้องมาจอดนอนหลายรอบนะครับ มันจะได้แบบไม่เหนื่อย ผมก็เลยอ่ะนอนตั้งปลุกไว้ประมาณสามชั่วโมงครึ่งตั้งไว้นะ แต่ว่าผมตื่นก่อน ก็เลย เอ้ากล้องไม่ค่อยโฟกัส <laughs> เป็นไรได้แล้วนะครับ ก็นั่นแหละครับ ตื่นมาตอนเช้าก็อากาศดีๆนะครับ สดชื่นนะครับ หนาวเลยแหละนะครับ ตอนแรกผมปิดกระจกนะ เพิ่งเปิดเมื่อกี้แหละ เปิดก็อากาศเย็นอยู่ เดี๋ยวจะต้องปิดละ เพราะไม่ไหวนะ เปิดรับโอโซนเฉยๆนะครับ เราน่าจะถึงปลายทางประมาณ น่าจะประมาณบ่ายสองบ่ายสามเลยทุกคนนะครับ ก็คือพยายามไปให้ทัน อ่า ก่อนสี่โมงเย็น เพราะว่าถ้าก่อนสี่โมงเย็นเนี่ยยังไงเขาก็ลงให้นะครับ แต่ถ้าไป ไปหลังสี่โมงเนี่ย เขาอาจจะไม่ลงให้นะครับ ที่ผมต้องลงวันนี้ให้ได้ เพราะว่าหนึ่งก็คือวันนี้มันวันเสาร์นะครับ ต้องลงวันนี้ให้ได้ สองนะครับ ผมรับงานไว้แล้วนะครับ ก็ ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะว่าจะยังไม่ยังไม่รับงาน L นะ เพราะว่าผมอยากจะวิ่งไดนาตี้ไทท็อปให้เต็มเต็มเดือน อยากจะแบบ เอารายได้มาเปรียบเทียบกัน แต่แต่ว่าเรารู้อยู่แล้วแหละว่ารายได้มันมันต่างกันนะครับ แต่ว่าอยากอยากลองดูให้เปรียบเทียบให้มันเห็นแบบชัดเจนไปเลยนะครับ แต่ทีนี้ว่าเห็น เสมียนเขาประกาศ หาคนรับงานหนึ่งเที่ยว งาน L ไปนครศรี นะครับ ซึ่ง อ่าเขาก็ระบุมาด้วยว่าเป็นงานดีนะครับ งานดีก็คือว่าเป็นงานที่แบบไม่มีไม่มีหน้างานไม่มีลงมือครับทุกคน นั่นแหละ ผมก็เลยอ่ะ โอเค งั้นผม ลงคิวแล้วก็อาสารับงานเลย เพราะว่ามันไม่มีใครรับนะครับ เขาลงหาแล้วไม่มีใครรับ ผมก็เลยรับนะครับ แจ้งความจำนงไป แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้งานที่เขาลงหารถหรอกครับ เขาก็เอางานอื่นให้ ก็ผมก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมไม่ให้ผม ก็ แต่ก็เข้าใจได้ครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ของดีๆเนี่ยไม่ค่อยถึงผมหรอก <laughs> นะครับ เออ ก็ไม่อยากพูดเยอะครับ เดี๋ยวมันรัดตัวนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปแวะเข้าห้องน้ำห้องท่าที่ บางสะพานนะครับ อันนี้ที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยบางสะพานน้อยนะครับ แล้วก็จะมีบางสะพาน อ่า บางสะพาน บางคนก็เรียกบางสะพานใหญ่ นะ บางคนก็เรียกบางสะพานเฉยๆ นะครับ เดี๋ยวไปแวะ เข้าห้องน้ำห้องท่าที่บางสะพานนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าผมตื่นมาผมก็ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จผมออกมาเลย ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย กะว่าช่วงเช้ามืด มันทำเวลาได้ก็รีบเหยียบมาก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแวะเอาตอนฟ้าแจ้งแล้ว ไปเดี๋ยวไป แวะ ปั๊มแล้วก็ ตรวจ เช็คสเตย์อีกรอบหนึ่งนะครับ เข้าห้องน้ำห้องท่าเช็ครถนะครับ ดุมไม่ร้อนก็โอเคแล้วนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าอากาศเย็นด้วยละมั้ง ก็เลยยังไม่ร้อนเท่าไหร่ ตั้งแต่หม้อน้ำรั่วมาเนี่ยผมนี่เป็นโรคจิตเลยนะ ชอบ เวลาจอดชอบก้มดูข้างล่างนะครับ กลัว หม้อน้ำจะไหลอีกนะครับ โอ้ย อากาศหนาวมากเลยทุกคน เย็นเจี๊ยบเลยในห้องน้ำ ไปครับ เดินทางกันต่อ เหลืออีกไกลเลย สามร้อยหกสิบกิโลนะครับ ก็ประมาณเจ็ดชั่วโมง ถ้าวิ่งไม่จอดอีกนะ ประมาณเจ็ดชั่วโมง ประมาณบ่ายสองบ่ายสามอะ ตีไปเลยบ่ายสามนะครับ แล้วก็จาก ที่ลงของวิ่งกลับไปสระบุรีอีกประมาณ สามชั่วโมง ถ้า สมมติไปถึงบ่ายสามลงเสร็จสี่โมงกว่าๆ ตีว่าลงเสร็จห้าโมง ห้าโมงก็ หกโมง หนึ่งทุ่ม สองทุ่ม กว่าจะถึง สระบุรีก็ประมาณสองทุ่มก็ได้ขึ้นงานพอดีแหละ รถใหญ่จะเลี้ยวก็ยังจะแทรกเข้ามาอีก โอ้ย เนี่ยเบียดกัน เป็นข่าวเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย รถใหญ่เขาตีวงไม่ใช่ว่าเขาเว้นช่องให้คุณออกนะครับ คือเขาตีวงเลี้ยวนะ เพื่อให้รถเขาเลี้ยวพ้นนะ บางคนเข้าใจผิดคิดว่าเขาเว้นช่องไว้ให้นะครับ ไม่ใช่นะ เวลารถใหญ่เลี้ยวอ่ะอย่าเข้าไปใกล้ดีที่สุด ขอบคุณเสียงทักทายครับผม เจอกันตลอดนะกับคันนี้ เจอทีไรแกก็ลั่นแต่ใส่ตลอดนะครับ ล็อกกี้พื้นเรียบก็สวยเหมือนกันนะ เอามาวิ่งกระเบื้องนี่โอ้พอดีเลยนะครับ ไม่ต้อง ไปซื้อมันแพง ไม่ต้องไปซื้อมันใหม่แล้วครับ เอาแค่ นี้ก็พอละนะครับ ล็อกกี้ทุกวันนี้บาง บางคันนะ สภาพที่แบบ พอไอ้นี่หน่อยก็ไม่ข้ามสามแสนก็มีนะครับ มาวิ่งหาเงินได้สบาย ไม่จำเป็นต้องใหม่ ไม่จำเป็นต้อง ออกห้างเหมือนคนอื่นเขาหรอกครับ เศรษฐกิจอย่างนี้ ถ้ารักในงานขับรถจริงๆก็ รถเนี่ยเอารุ่นไหนก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องใหม่หรอก เอาแค่มันไปได้มาได้ ไม่เสียกลางทางก็พอแล้วนะครับ ใหม่ๆตามกระแสเนี่ยก็เห็นเขา เอาไปอยู่ลานประมูลหลายคันแล้ว <laughs> อ่ะไปกันต่อครับผมยาวๆกันเลย ตอนนี้ผมเลยสามร้อยยอดมาแล้วนะครับ ก็ เก้าโมงสี่สิบนาทีแล้ว ไม่ได้แวะหาตัวเล็กเลยนะครับ เพราะว่ารีบนะครับรีบ ก็เดี๋ยวเอาไว้แวะขาที่ลงมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมรีบไปลงไม้ก่อน <laughs> ทำไปทำมามันจะไม่ทันเอานะครับ เมื่อกี้ก็ ประชุมนะครับประชุม ออนไลน์นะครับก็ประชุมในไลน์กลุ่ม ประชุมบริษัทเนาะของประจำเดือนนะครับจะมีประชุมทุกๆเดือนนะครับผม ก็มีข่าวสารมาแจ้งนะครับ มีข่าวสารมาแจ้งนะ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับท่านใดที่มีรถนะครับ ที่สามารถวิ่งกระเบื้องได้นะครับที่อยากจะวิ่ง กระเบื้องเหมือนผมนะครับ ก็ รับทุกประเภทนะครับตอนนี้เจ๊เปิดรับทุกประเภทเลยนะครับทางเจ๊แจ้งมาตั้งแต่หกล้อสิบล้อ สิบสองล้อพ่วงเทรลเลอร์นะครับ เป็นรถพื้นเรียบหรือเป็นรถคอกเปิดข้างได้นะครับ อ่า มาสมัครได้เลยนะครับก็จะมี ค่าประกันแรกเข้านะครับ หนึ่งหมื่น บาทแต่ว่าเขาหักนะครับเขาหักใน ค่าบรรทุกนะทุกคนนะหักเป็นเดือนนะครับแบ่งหักเป็นเดือนแบ่งหักอ่าแบ่งจ่ายเป็นเดือนนะครับ แล้วก็ อ่าระบบบริษัทเนี่ยก็แน่นอนเนาะเขาจัดหางานให้เราก็จะมีค่าเปอร์เซ็นต์งานนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีหน้าที่จ่ายอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าใครคิดว่าสนใจอยากจะวิ่ง มีรถอยู่อยากจะวิ่งนะครับก็ลองเอามาสมัครได้นะครับงานก็เป็นงานกระเบื้องเหมือนที่ผมวิ่งนี่แหละ งานดีบ้างไม่ดีบ้างมีปะปนกันไปสลับกันไปนะครับ ก็ มันไม่มีดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมันก็ไม่มีไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับก็สลับสับเปลี่ยนกันไป นะครับถ้าใครสนใจนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาที่ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผม พาไปที่ออฟฟิศหรือ อาจจะไปที่ออฟฟิศโดยตรงก็ได้นะครับ ก็บอกว่าผมแนะนำมาก็ได้ตอนนี้เจ๊เขาเปิดรับอยู่เขาฝากมาเจ๊เขาฝากมาบอกนะครับก็ ลองมาดูนะครับเครดิตนะครับการเงินเครดิตก็ สี่สิบห้าวันนะครับเริ่มมาวิ่งเที่ยวแรกก็มีเครดิตน้ำมันให้เลยนะครับมีเงินสำรองให้เลยนะครับก็คือเอารถมาวิ่ง นะครับ เอารถมาวิ่งแล้วก็มาหางานกลับเอาเองนะครับส่วนงานลงไปเนี่ยมีตลอดตอนนี้งานรู้สึกว่าจะเริ่มเข้ามาเยอะ นะครับ ก็ราคา ที่นี่นะครับมีงานสองหลักๆอ่ะมีสองโปรเจกต์นะครับเป็นกระเบื้องเหมือนกันทั้งสองโปรเจกต์ โปรเจกต์งาน L นะครับที่เขาเรียกกันว่าโปรเจกต์งาน L นะครับ ก็ ราคาก็จะ อาจจะไม่สูงแต่ก็ไม่ขี้เหร่ก็วิ่งได้นะครับ แล้วก็โปรเจกต์งาน U นะครับ ราคาก็จะขยับขึ้นมานิดนึง นะครับ ก็วิ่งได้คือสลับสับเปลี่ยนกันไปสองโปรเจกต์นะครับ สามารถลงคิวได้ทั้งอีสาน เหนือก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเปิดให้ลงคิวแล้วนะครับ อีสานกับเหนือนะสำหรับงาน U นะครับ แล้วก็หลักๆก็จะเป็นใต้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ รายละเอียดอื่นๆก็ลองเข้ามาคุยดูนะครับ หลักๆผมแจ้งไว้ประมาณนี้นะครับผมเข้ามา เริ่มวิ่งงานปุ๊บมีเครดิตให้ทันที มีน้ำมันให้ทันที มีเงินสำรองให้ทันทีนะครับ ก็คือคุณมีหน้าที่วิ่งงานทำยอดของคุณอย่างเดียวนะครับ เงินออกทุกวันที่ห้านะครับ เงินออกตรงเป๊ะทุกเดือนไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินนะครับ ไม่เคยมีคลาดเคลื่อนนะครับผม ก็ อ่ารถนะครับ ถ้าเข้าระบบงาน L ก็จะเป็นระบบ safety ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีรองเท้า safety มีหมวก safety มีอะไรเงี้ย อุปกรณ์ safety ทั่วไป ซึ่งเราชาวรถบรรทุกเนี่ยมันควรต้องมีติดรถอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้คงไม่น่าจะใช่เรื่องยากเนาะ ส่วนการทำงานก็ safety ทั่วๆไป กฎระเบียบอาจจะ ส่วนงาน L เนี่ยมันจะดูเหมือนเยอะนิดนึงนะครับ แต่ก็ อ่างาน U เนี่ยก็สบายสบายฟรีสไตล์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบริษัทที่ผมวิ่งร่วมที่ผมสังกัดอยู่ก็คือจารุพันธ์ทรานสปอร์ตนะครับ ก็ อ่าเขาจะวิ่งงานหลักๆอยู่สองโปรเจกต์ก็คืองาน L กับงาน U นะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ผมวิ่งอยู่สามนะครับ ผมวิ่งผมวิ่งกับจารุพันธ์เนี่ยก็คือวิ่ง L กับ U แล้วผมก็วิ่ง อ่ากับสังกัดเดิมของผมนะครับ วิ่ง Dynasty Thai Top นะครับ ก็ผมวิ่งอยู่สามโปรเจกต์นะครับผม ผมเข้าได้ทั้งสามโรงงานทั้งสามโปรเจกต์นะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเนาะโทรมาที่ผมก็ได้ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สอง นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ รายละเอียดเบื้องต้นผมแจ้งไว้แล้วนะครับ อ่า ถ้ามาก็ เขาเรียกอะไรล่ะ มาคุยกันให้ชัวร์ให้มั่นใจก่อนค่อยมานะครับ เพราะว่าบางคนที่ผมเคยแนะนำเข้ามาแล้วเนี่ย มาแล้วงานไม่ตรงสเปค ไม่ตรงกับที่ตัวเองต้องการ ไม่ตรงกับที่ตัวเองอยากทำนะครับ ก็มาก็อยู่กันไม่ได้ นะครับ ก็ ต้องยอมรับตรงๆว่างานกระกระเบื้องเนี่ย มันมีลงมือ มีลงเองด้วยนะครับ ก็เหมือนที่ผมไปนี่แหละ เวลาเยอะก็เยอะ เวลาน้อยก็น้อย เวลาไม่มีก็ไม่มีเลยนะครับ ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ แต่ว่าถามว่ามันมั่นคงไหม มันค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มั่นคงประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คำว่ามั่นคงไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือบางทีมันอาจจะมีการเปลี่ยนผ่าน การประมูล การเปลี่ยนผ่าน เปลี่ยนสัญญา อาจจะ อ่า ขาดช่วงนะครับ แต่งานมันก็มีตลอดแหละ แต่ว่ามันอาจจะน้อยลง drop ลงในช่วงเปลี่ยนสัญญาช่วงอะไรเงี้ย ก็คือมันเป็นกลไกของทางบริษัทอยู่แล้วนะครับ แต่หลักๆแล้วโดยรวมแล้วก็วิ่งได้ทั้งปีนะครับไม่มีแบบ ไอ้นี่นะไม่มีได้จอดยาวนะวิ่งได้ทั้งปีเลยนะครับ โอเคครับผมตามนั้นครับสนใจโทรมานะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สองครับผม มาแวะกินข้าวนะครับมาเจอพี่ เอฟ ซี ด้วยแกขับอ่า คันข้างหลังนะครับสามหก แต่เอาไปแม่เดี่ยวมา ก็ขอบคุณสำหรับเป๊ปซี่นะครับ ที่พี่เขาเข้ามาแวะแวะเข้ามาทักทายนะครับคนเสื้อลายๆกำลังซื้อข้าวอยู่นะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับ บ่ายโมงตรงนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ราชบุรีแล้วนะฮะ ก็เลย อ่าข้ามสะพานตรงเมืองราชบุรีมาเมื่อกี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่ผมเคยมา อาศัยมาทำงานก็น่าจะประมาณ เกือบเกือบสองปีเหมือนกันนะครับสมัยตอนนั้นอายุ สิบ เอ่อน่าจะประมาณสิบ สิบเก้า สิบเก้าน่าจะประมาณนี้แหละนะครับสิบแปด สิบเก้านี่แหละ นะครับ ก่อนที่ผมจะไปขับรถดินที่ชลบุรีนะฮะก็มาอยู่ที่ราชบุรีนี่แหละมาทำงานก่อสร้างนะครับเมื่อก่อน ราชบุรีเพชรบุรีเนี่ยนะครับวิ่งไปสองจังหวัดแต่พักอยู่ที่ราชบุรีนะฮะขับมาเจอโปรเฟียคันนี้นะครับ ผมชอบงานแบบนี้มากเลยนะเนี่ยงานย้ำหมุดงาน อ่าแปะสแตนเลสตีนเป็ดอย่างเงี้ยนะครับ คือ ชอบนะครับอยากทำบ้างนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ที่อู่ไหนเขาทำเฉพาะ เฉพาะชุดบันไดชุด อ่าซุ้มล้อแค่นั้นพอนะครับที่เหลือก็ ไม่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 ทำนะครับทำแค่นี้พอ แต่อันนี้มันเป็นหัวบันไดยาวนะครับของเรามันเป็นบันไดสั้นไอ้บันไดสั้นนะครับ เห็นแล้วมันสวยดีมัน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 คลาสสิกดีนะครับ ก็แต่ไม่ทำลายนะเอาแบบสีเรียบๆแล้วก็ทำทำย้ำหมุดแบบนี้ มีใครทำแนะนำหน่อยนะครับราคาไม่แพงอ่ะ แต่คงไม่มีหรอกมั้งราคาไม่แพงน่าจะราคาเอาเรื่องอยู่เพราะมันเป็นงาน อ่าเขาเรียกอะไรงานทำมือเนาะงาน handmade นะครับ น่าจะเอาเรื่องอยู่ ใกล้จะถึงแล้วครับอีกประมาณห้ากิโลนะครับ แม่บ้านบอกไม่ไหวแล้วอยากกินของอะไรหวานๆเย็นๆร้อนจัด <laughs> ก็เลย มาจอดซื้อน้ำมะพร้าวปั่นนะครับ โอ้ร้อนจริงๆทุกคน สุดยอดเลยนะครับ ลองให้ชื่นใจเลย อืม ชื่นใจ โอ้ ยิ่งรถเราไม่มีแอร์ด้วย ร้อนมากนะครับ <laughs> เอาตอนนี้บ่ายสองครึ่งแล้ว ก็พอดีแหละไม่เกินบ่ายสามนะครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ แจ๋วเลยนะครับ ก็ถ้าไป ฟุกก็ถ้าไม่มีรถไม่มี แบบเขาติดงานอะไรก็ได้ลงไวนะครับแต่ถ้าเขาติดงานติดอะไรก็น่าจะได้รอหน่อยนะครับผม มะพร้าวลูกเล็กนิดเดียวเอง <laughs> แต่ยังว่าแหละเล็กใหญ่ไม่สำคัญนะครับ อยู่ที่ความมันและความอร่อยเบ้อ
แกบอกว่า ไอ้ร้านเนี้ยลูกน้องแกบอกทะเลาะกันเปิดร้านใกล้กันอีกนะ
อ้าว
<laughs> ลูกน้องได้สูตรมาขายแข่ง
เวรกรรม ร้านลูกพี่กับร้านลูกน้อง มาขายแข่งกัน <laughs> พูดถึงมะพร้าวเนี่ยผมก็เคยขายนะทุกคนมะพร้าวน้ำหอมนะขายช่วง เมื่อก่อนผมวิ่งรถกระบะตู้ทึบเนาะ วิ่งตั้งแต่สมัยโอ้ ลาซาด้าเกิดใหม่ๆนะครับ ก็ช่วงนั้นงานดีมากนะครับแล้วก็เป็นงานหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยผมก็มีมีเวลา วันเสาร์อาทิตย์ผมมีเวลาผมก็ไปขายของตามตลาดนัดนะครับ อ่าวัน วันเสาร์เนี่ยผมจะจะแบบว่า ขายอยู่ตลาดแถวแถวห้องนะครับก็อยู่ซอยวัดกำแพง นะครับพระรามสองซอยห้าสิบ ก็เปิดท้ายขายนะครับเปิดท้ายขายอยู่กับรถเลยจอดอยู่แบบ อ่าหน้าหอตัวเองเลยก็พอได้ขายอยู่นะครับส่วนวันอาทิตย์ก็ ไปตลาดนัดนะครับเขาเรียกกันว่าตลาดสังกะสีนะครับผมก็ไปตลาดสังกะสีเทพารักษ์นะครับ จะมีล็อกประจำของผมที่ผม เช่าประจำอยู่นะครับ ก็ขายเฉพาะวันอาทิตย์ ก็ได้ขายดีนะทุกคนเมื่อก่อนมะพร้าวมันผมไปรับมาจากสวนเลยนะครับพอดีวิ่งรถด้วยกันกับพี่เจ้าของสวนเนี่ยแกแกมีสวนมะพร้าวอยู่บางมดนะครับบางมด อ่า บางมดกรุงเทพเนี่ยนะครับ ก็แกมีสวนมะพร้าวอยู่ แล้วก็แกก็แนะนำว่าเออว่างๆก็มาเอามะพร้าวที่บ้านไปขายสิอะไรประมาณเนี้ยผมก็ ผมชอบค้าขายอยู่แล้วเนาะผมก็จัดเลยนะครับได้สูตรได้อะไรแบบ อ่าปอกมะพร้าวตอนนั้นมะพร้าวมะพร้าวถอดเสื้อกำลังมาแรงก็คือ มะพร้าวแบบ เอากะลาออกอะ่ะเหลือแต่เนื้อน่ะ นะครับกำลังมาแรงเลยนะฮะ ซื้อมามะพร้าว มะพร้าวผมรับมาลูกละแปดบาทลูกละสิบบาทเต็มที่ก็สิบสองบาทแล้วแต่ไซส์นะครับ เอามาค้าๆกันรวมๆกัน มาถอดเสื้อขายเนี่ยนะครับ ลูกละสามสิบห้าบาทสี่สิบบาท แล้วแต่ขนาด ค่าใหญ่จริงๆจัมโบ้จริงๆก็ลูกละห้าสิบบาท ขายดีมากนะครับตอนนั้นขายดีดีนะครับขายดีแบบ โอ้ขายดีจริงๆอ่ะนะครับแล้วก็ มันจะมาไล่ๆกันกับมะพร้าวปั่นนมสด คนเริ่มแบบมาทำขายเยอะมะพร้าวปั่นนมอ่าปั่นนมสดนะครับ ผมก็มีออเดอร์ร้านมะพร้าวปั่นนมสดเนี่ยเขามาสั่งไว้ วันอาทิตย์เนี่ยผมก็จะเอาไปขายเองหน้าร้านด้วยไปปอกถอดเสื้อขาย แล้วก็ขายแบบเป็นลูกก็ขายนะครับขายแบบ ใครเอาไปไหว้ไปอะไรผมก็ขาย อ่าทำมะพร้าวให้ปอกมะพร้าวให้ไม่ให้มันดำ ผมก็ทำเป็นนะครับทำได้แล้วก็ปอกมะพร้าวแบบหัวกลมๆข้างกลมๆงั้นอ่ะผมก็ทำเป็นทำได้นะครับปอกโดยใช้มือปอกนี่แหละไม่ต้องใช้เครื่องนะครับ อ่าแล้วก็ทำมันจะมีอ่า ไอตัวที่ไม่ให้เปลือกมันดำนะครับอยู่ได้หลายวัน ไม่มีอันตรายต่อผู้บริโภคนะครับ ก็ ขายดีนะครับตอนนั้นเขาก็ผมขายหน้าร้านด้วยเขาก็จะสั่งไป ออเดอร์ผมไปแบบว่าไปทำมะพร้าวปั่นนมสดอะ ทีละสามสิบสี่สิบลูก แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนั้นขายดีมากจนมะพร้าวไม่พอขายทุกคนแต่ผมก็ต้องได้หยุดทำเพราะว่า อ่างานวิ่งรถเนี่ยมันเริ่มเยอะมันเริ่มรัดตัวนะครับตอนนั้น ก็เลยกลายเป็นว่าผมก็ไม่ค่อยได้ไปขายของ นะครับก็เลยได้เลิกไปโดยปริยายเลยนะ ได้เลิกขายของไปโดยปริยายเลยก็ชีวิตก็หันเหมาพอมาวิ่งรถแล้ว รถงานรถมันไม่ค่อยเริ่มแย่เริ่มอะไรแล้วเพราะว่า รถขนส่งมันเริ่มเกิดขึ้นเยอะงานเริ่ม มันเริ่มตัดราคากันตั้งแต่ตอนนู้นเลยนะ ระบบอ่าขนส่งเนี่ย จากวิ่งเหมาวัน วิ่งเหมาวันวันละพันแปด เอ้ยไม่ไม่ใช่สิเมื่อก่อนวิ่งเหมาวันวันละสองพันสอง แล้วก็ลดมาเหลือพันแปดแล้วก็ลดลดลงมาเรื่อยๆนะพันหก เหลือพันห้าเหลือพันสองเหลือทุกวันนี้ เหมาวันไม่รู้เหลือเท่าไหร่แล้วนะวิ่งเอารถกระบะวิ่งเหมาวันเนี่ย นะครับ ก็คืองานกี่ตัวก็แล้วแต่ก็คือเหมาวันไปเลย นะครับ มีงานไม่มีงานก็คือได้ตังค์นะครับ นั่นแหละผมก็ทำอยู่ จนงานมันเริ่ม อ่ารถคู่แข่งมันเริ่มมาเยอะอะไรเยอะนะครับเขาก็เริ่มตัดรถออกตัดรถประจำออก ก็เลยกลายเป็นว่า ผมอะ โดนตัดรถเพราะว่าผมจับฉลากได้นะครับจับคนแรกเลยแล้วผมโดนคนแรกเลย <laughs> นะครับโดนตัดรถผมก็เลย ตัดสินใจ อ่าขายดาวรถคันนั้นไปนะครับ ขายดาวรถคันนั้นไปแล้วผมก็หันเหตัวเองมาขับรถบรรทุกอยู่ ตอนนั้นผมมาขับอยู่ทอเที่ยงเลยนะครับพอ พอขายรถดาวขายดาวรถขายอะไรไปเสร็จปุ๊บผมมาอยู่ทอเที่ยงเลย ประตูโรงงานเปิดแล้วรอเลี้ยวครับผม ถ้ามาแบบมานอนค้างคืนนะครับ เราต้องไปนอนโกดังตรงนู้น โกดังตรงนู้นแม่บ้านกลัวผีหลอกนะครับ <laughs> อ้ายสายเข้าแป๊บนึง ไม่รู้ว่าใครเอาเบอร์ผมให้ พี่เขาไปนะครับ พี่เขาโทรมาหาผมว่า ผมมีงานเยอะ มีงานกลับจากใต้เยอะนะครับ ถามก็แกก็ ไม่บอกนะ ผมถามว่าใครเนาะให้เบอร์มา แกบอกว่าน้องคนที่รู้จักกัน คนที่เคยขับรถด้วยกันนี่แหละ เขาให้เบอร์มาว่างั้น ใครวะ ลงไม้เสร็จเรียบร้อยครับผม สี่โมงสี่สิบห้านาทีนะครับ ก็ได้ลงช้าหน่อยเพราะว่าเขาติดขึ้นงานของเขาอยู่นะครับ ก็เลย มาถึงบ่ายสาม จริงๆลงแป๊บเดียวเสร็จนะครับ ลงไม่ถึงสิบห้านาที ยี่สิบนาทีเสร็จแล้ว เนี่ยครับ เรียบร้อยครับผม ไปครับ รีบเดินทางกลับ สระบุรีครับผม รีบไปขึ้นงานต่อ นี่จบงานไม้แล้วนะครับ ขออภัยที่วิ่งขวานะครับ วิ่งเส้นนี้ต้องต้องขวาเท่านั้นครับ วิ่งซ้ายไม่ไหว น็อตจะหลุดนะครับ ตับจะแตกก็ ถ้าช่วงล่างดีๆก็ วิ่งซ้ายก็โอเคอยู่นะครับ แต่ช่วงล่างเรามันไม่นิ่ม <laughs> มันตกหลุมทีนี่ไส้ตับไตไส้พุงแทบร่วงนะครับ ไม่ไหว กลับมาถึงที่จอดแล้วนะครับ ก็เอาพาเลทมาลง ไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ให้แม่บ้านเข้าห้องไปซักผ้าซักอะไรก่อน ส่วนผมก็จะไปขึ้นงาน อ่าที่ออฟฟิศสองพาเลทนะครับ แล้วก็ ไปเช็คอินที่โรงงาน นะครับ ขั้นตอนก็จะเยอะนิดนึง ยังไม่เรียกสักที่นะครับ แต่ว่าตรงที่อยู่ออฟฟิศเนี่ยเขาทอยมาไว้แล้ว เดี๋ยวผมไปเอาได้เลยนะครับ แต่ว่างาน ที่ขึ้นที่โรงงานอ่ะยังไม่เรียกสักที่นะครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะเรียกหรือเปล่า ถ้าไม่เรียกก็นอนยาวๆเลยครับ พรุ่งนี้เขาทำงานอยู่นะครับ วันอาทิตย์ ต้นเดือนเขาทำงานนะครับ แต่ถ้าอาทิตย์ปลายเดือนเขาจะหยุดนะครับผม โอเค ขนของเข้าห้องครับ อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ ออกไปขึ้นงานนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมไป เช็คอินไปขึ้นงานไปอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เจอกันตอนเดินทางไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ